ทีวีพูล Special
ถ้าคุณไม่อยากตกยุค ถ้าคุณอยากรู้เรื่องดาราแบบลึกสุดๆ ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งเรื่องบันเทิงเหมือนเรา ติดตามได้ในรายการ ที วี Pool Special ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาที สิบห้านาฬิกาสามนาที และเสาร์อาทิตย์ตามเวลาดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
รักของฉันไม่มีตัวตนค้นหากันไป รักของฉันต้องลองสักครั้งให้รู้ยังไง รักของฉันไม่เคยจะมีสักทีไม่รู้เป็นแบบไหน แต่รักของฉันถ้ามันโชคดีก็ดีกันไป ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีและร้าย แต่ก็มีความหมายในยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีและร้าย แต่ก็มีความหมายนิยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรั กที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ สี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ
ทำไมอยู่ดีไอ้เทมเนี่ยมันถึงโดนทำลายวะแก
แต่ว่าคนอย่างเคสเนี่ยนะจะไปทำร้ายคนอื่นเป็นอะ
อืม
มันมีสัญลักษณ์ คำว่าตาย
ตาย
เราลองโทรไปเช็คไหมว่าพวกเขาอ่ะมีไพ่อะไรแบบเนี้ยอยู่ที่ตัวหรือเปล่า
หยุดค่ะทุกคนทุกคนเคยดูหนังเรื่องสิบสามเกมสยองไหมคะ
ไม่เคยอะค่ะเจ๊มีอะไรเหรอคะมันมีไพ่แบบนี้เหมือนกันเหรอคะ
ไม่ค่ะ
เอา แล้วพูดทำไมอะเจ๊
อ๋อ
ไม่โทรลองโทรดีกว่าฉันโทรหาปิ๊กก่อนแล้วกันนะ
แล้วเจ๊จะโทรหาใคร
กับข้าวอร่อยนะฮะ
เป็ดอร่อยนะ
ครับพอดี
เป็นไงบ้างครับ
มีจริงๆด้วยอ่ะ
นั่นไง
พี่เซฟก็มีเหมือนกันนะแก
เฮ้ย
เจ๊ก็มีว่ะให้โพดำแล้วก็เขียนคำว่าตาย
เฮ้ย
ฉันว่ามันเริ่มน่ากลัวแล้วนะเว้ย ว่า ห้องเราอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าแกฉันว่านะอาจจะมีใครมาแอบติดกล้องในห้องเราก็ได้นะถึงรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้ว่าใครมาพัวพันกับพวกเราอ่ะ
เป็นผมว่ามันก็เป็นไปได้นะครับผมว่าพวกเราเนี่ยต้องเตรียมแผนตั้งรับนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับ
เจว่านะคะน่าจะให้องค์แม่นี่ลงมาประทับสักหน่อยนะคะจะได้ไม่ต้องเดา จะจับได้นะจะจัดให้หนักสักทีหนึ่ง
เจ๊พลอยว่าเรื่องแบบเนี้ยฟันธงไม่ได้หรอกบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้เจ๊
บังเอิญบ้าอะไรล่ะคะ เจคิดว่านะคะ มันต้องเป็นโจรโรคจิตแน่นอน เจดูได้ค่ะ เจสัมผัสได้ มันต้องเป็นโจรโรคจิต เจฟันธงแน่นอนค่ะ
เจ๊แต่ว่าฉันว่าเราต้องมีหลักฐานนะ
อืมถูก
อืม
เอางี้ไหมคะ ถ้างั้นให้เจ๊เปลี่ยนชุดเป็นผู้ชาย แล้วให้เจ๊เดินออกไปข้างนอกดีไหมคะ
อืมน่าสนใจค่ะเจ๊งั้นเดี๋ยวพลอยไปหาชุดไอเทมที่ห้องพลอยก่อนละกันว่ามันอาจจะหลงเหลืออยู่แล้วก็ชุดเจ๊ผสมผสมอ่ะ
เฮ้ยแกเจ๊จะใส่ชุดไอเทมได้เหรอวะตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
เออ ลองดูละกันแก
ก็
เออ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 
เดี๋ยวเอาชุดเจ๊มาผสมอ่ะ
อืมอืมอืมโอเค ระวังนะแก
อืมอืม มาแล้วค่ะเจเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะพลอยก็เลยจัดชุดเป็น character มาให้จะได้เลือกง่ายๆลองง่ายๆชุดแรกนี่นะคะ character ภารโรงค่ะชุดที่สองนะคะคนขับแท็กซี่ส่วนชุดที่สามเนี่ย messenger ค่ะแต่คิดไปคิดมาแล้วนะคะจะได้ลองปุ๊บแล้วถ้าดีก็ใส่ไปเลยก็คืออันนี้ที่เหมาะกับเจที่สุดค่ะ ภารโรงค่ะโอ้เข้ากันเลยดูส
เฮ้ ย ไอ้พิลอยนี่นี่แกจัดชุดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเหมาะกับเจมากเลยอะ
จริงเหรอ ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว
เหมือนแบบเกิดมาเพื่อชุดนี้อะค่ะเจ๊ดูเหมาะสมกับ character และหน้าตามากค่ะ
เฮ้ย ตายแล้ว โอ้ยเจเหมาะมากเลยเจเป๊ะเวอร์นี่ถ้าเกิดว่าฉันไม่มีงานเนี่ยเจมีงานสำรองทำแล้วนะ
ประทานโทษนะคะ คือ เจ๊เหมือนภารโรงใช่ไหมคะ
ไหนไหนไหนเจ๊ลองถือดีๆแล้วทาบสิ
ใช่เจ ดูดิ เฮ้ย
เหมือนมากเลยเหมือนเจ๊
เจ๊เหมือนภารโรงมากเลยเหรอคะ
ใช่ แหมแก
นี่
เจเขาซึ้งเลยเนี่ย
นี่ชมหรือว่าเอ่อด่าเจ๊คะ
ช
ชมสิคะ
ม แก
แล้ว แล้วชุดนี้คือ เอ่อ มันมีแค่สามอาชีพนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ชุดเนี้ยเหมาะที่สุดใช่ไหมแก
ใช่ เหมาะสุด อืม
ภารโรง
ใช
ค่ะ
่ เจรีบไปลองเร็วๆฉันตื่นเต้น
เร็วเจ๊ไปเร็ว
เจเร็ว ตายแล้ว
แล้วอย่าใส่เอี้ยมอย่างนี้อีกนะคะเจ๊ หนูอึดอัดแทนนะคะ
เจ๊เสร็จยัง
มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊หล่อ
โอ้ย
นี่
เออเจ๊โทษทีค่ะพอดี
เจ๊
มันกางเกงเทม
โอ้ย
เจ๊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 ไม่ต้องนั่งก็ได้โอ๊ยเจ๊เดี๋ยวเจ๊
เจ๊ไม่ต้องนั่งเดี๋ยวกางเกงขาด
อืมไม่ทันแล้วละค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้ย
ว่าแต่ เจ๊ เจ๊หันซ้ายดิหันซ้าย หันขวา เงยหน้าก้มหน้า ขมับเผยอ เจ๊เจ๊เป๊ะมากเหมือนมากเลยอะ
เหมือนนางแบบใช่ไหมคะ
เหมือนพะโล้
เล็ด
นี่แก
โอ้ยประสบความสำเร็จอ่ะ
เจ๊อย่างนี้เนี่ยนะเจ๊ได้รางวัลสุพรรณหงส์ไปเลยอะแค่แต่งตัวออกมาเนี่ยนะไอ้โรคจิตก็เชื่อแล้วอะ
ถูกต้อง เจ๊ เลือกไม่ผิดจริงๆ
อ่า อ่าโทษนะคะคือนี่เจต้องดีใจกับพวกหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแผนของเราเนี่ยกำลังจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะเจ
ถูก๊ต้องเลยค่ะเพราะว่าเจ๊คนเดียวเลยนะคะที่เหมือนพานโลงนะคะ
ใช่ค่ะหนูก็ไม่รู้นะเนี่ยจะไปหาใครที่ไหนได้เหมือนเท่าเจ๊อีกแล้วอะทุกวันนี้หนูไม่เคยภูมิใจอะไรเท่านี้เลยเจ๊
อืม
เออเจ๊คะ หนูว่า ออกไปล่อโจรได้แล้วค่ะ
อืม
ถึงเวลาแล้วค่ะ
ออกไปล่อโจร
ใช่เจ๊ เจ๊ลุยเลยเจ๊ไม่ต้อง acting อะไรเลย
ให้สมกับเป็นพานโลงนะคะเจ๊
เชื่อมือเจค่ะ
เชื่ออยู่แล้ว
อ๋อ
เป๊ะขนาดนี้
อืม
หืม เจ๊ดีนะคะ เจ๊เป็นไรอ่ะ
กางเกงมันเข้าอะค่ะ
มันเข้ารูปใช่ไหมล่ะเจ๊
มันเข้าวินค่ะมันหิวตลอดเลย
อุ้ย สงสัยมันจะหิว <laughs> เจ๊สู้ๆนะ แกเหมือนมากอ่ะ แกนี่เจ๊มันหายไปนานแล้วนี่เนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่า เจ๊
เจ๊
เจ๊เจ๊ลอยแล้วเจ๊
อยู่นี่ค่ะ
เจ๊ เจ๊เจ๊เป็นอะไรเจ๊เป็นอะไรอ่ะเจ๊เฮ้ย เจ๊ตาช้ำอ่ะเฮ้ยเจ๊เป็นอะไรอ่ะเจ๊เจ๊โดนอะไรมา
เล่าก่อนค่ะโดนอะไรมาคะ
น่ากลัวมากเลยค่ะ
เจ๊ใช่ไหม
โจรอีโจรโรคจิตมันต่อยเจ๊
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นโรคจิตเหรอแล้ว มันหายไปไหนแล้ววะเจ๊
งั้นเอาอย่างนี้มะเรารีบแจ้งความเถอะ
เฮ้ยเออเออเออเจ๊ฉันว่าเราไปแจ้งความกันดีกว่าป่ะเจ๊ เจ๊ใจเย็นปะ
ก่อนจะแจ้งความ พาเจ๊ไปโรงพยาบาลก่อนไหมคะโอ้เจ๊ไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวพลอยทำแผลให้เองอย่าลืมนะพลอยเป็นหมอเจ๊ใจเย็นใจเย็นหยุดร้องก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันยิ่งช้ำนะเจ๊
เจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็นเจ๊อย่าเพิ่งกลัวเจ๊อย่าเพิ่งกลัว เจ๊เจ๊ใจเย็น
นิ่งนิ่งไว้โอเอนิ่งไว้นิ่งไว้
แกเจ๊โดนต่อยปากบวมเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ตาบวมตาบวมตาโอ้เจ๊
ปากไม่ได้โดนต่อยตา โอ้
โอ้เจ๊
นี่เขาต่อยตรงไหนอีกไหมคะเจ๊ เจ๊
แกฉันว่ารีบไปแจ้งความเถอะฉันกลัว
โอ้ยเจ็บอะ
อ่ะป้าป้าเดี๋ยวไปทำแผลเจ๊ป้าป้าป้า
ไปเถอะไปเถอะ
แล้วนี่เห็นหน้าจอหรือเปล่าเจ๊ป้าป้าป้าเห็นหน้าจอหรือเปล่าเจ๊พูดเจ๊ตอบ
เจ๊เร็ว เจ๊เจ๊
เจ๊เห็นหน้าจอไหม อ๋อกางเกงกางเกง
เจ๊ปากบวมเลยอ่ะ
ผมก็จะพยายามเชื่อมโยงหลักฐานที่เรามีอยู่นะครับให้มันปะติดปะต่อแต่มันก็ ไม่สามารถนะครับ
ทีนี้เอาไงดีล่ะเนี่ย
นั่นน่ะดิ เล่าไงเลยอะ
มันไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอคะ
เฮ้ย เบอร์นี้ครับ
ฮะ
ที่โรคจิตชอบโทรมามันใช้เบอร์นี้โทรมาครับ
เฮ้ยงั้น
เดี๋ยว
รับเลยรับเลยแล้วก็เปิด speaker ด้วยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรับครับ
เออเปิด speaker
รอ เดี๋ยวเราอัดเสียงไว้ดีกว่าครับ เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงครับ
โอเคไหมครับ พร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวมันวางก่อนครับ
เออเออเออเอาเลยเลยเลย
พร้อมครับพร้อมครับเอาครับ
โอเคแล้วนะครับ รับไปนะครับ
แกแย่งของรักของฉันไป
ฮัลโหลครับ
ฉันจะฆ่าแก
อะไรนะครับ
แกรู้ใช่ไหม ฉันจะฆ่าแก
เฮ้ย
มันวางไปแล้วครับ
เอ้า
อัดไว้ทันไหมครับ
ทันครับ
เออเออเออแต่ แต่ว่า ฟังฟังไปเนี่ย เสียงมันดูคุ้นๆนะ ว่าปะ
นั่นดิ เสียงเหมือนเคยได้ยินที่ไหนอ่ะแล้วเร็วๆนี้ด้วยนะ
อืม
เราโชคดีมากนะครับที่เราอัดเสียงไว้ทันนะครับ อันนี้จะเป็นหลักฐานที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเสียงเนี้ยไปให้เพื่อนที่กรมตำรวจช่วยเช็คดูว่าปลายทางเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
น่ากลัวแก
เสียงมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มันคือคนนี้เลยใช่ปะฉันจำได้คนนี้แหละ
ใช่เบอร์นี้เลยโทรมาตลอดเลยสามสี่วันเนี้ย
เดี๋ยวคุณเทมผมขอเบอร์ไว้หน่อยนะฮะ
ได้ครับ
ครับผม
กดให้ไหมครับ
ครับ
โอ้น่ากลัว
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
มันใกล้เข้ามาแล้วนะคะแต่ความอันตรายเนี่ยก็เข้ามาพร้อมๆกันด้วย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยจะเห็นเทมันทะเลาะกับใครอยู่ดีๆก็มาทะเลาะกับเรื่องโทรศัพท์โรคจิตนี่อีกโอ๊ย ชีวิตฉันนี่มันยังไงเนี่ยงงไปหมดละ อามว่านะคะเราน่าจะมาลำดับเหตุการณ์กันสักหน่อยจะได้ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นด้วยเรามาวาดแผนภูมิกันดีไหมคะ
นั่นแหละค่ะพลอยก็เลยเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้
เจ๊คะว่างอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ฝากถือนิดนึงนะคะเจ๊ ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยค่ะ
อ่า
เจ๊ช่วยหน่อยค่ะ จับจับตรงนี้ค่ะเจ๊ อีกข้างหนึ่งจับตรงนี้
มองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะสูงหน่อยได้ไหมคะ
อืมเออ
อีกนิดอีกนิดนึงนิดนึงค่ะ
ดีมากเลยฮะ
โอเคค่ะ อ่าดูนะคะอันนี้เนี่ยก็คือ เจ๊คะเพื่อคนอื่นมองไม่เห็นค่ะถือไว้อันนี้นะคะก็คือโจรที่เราต้องสงสัยนะคะซึ่งคนแรกเนี่ยที่เกิดเรื่องขึ้นก็คือคนเจ๊คะเก็บเข้ามาค่ะ
มันเบี้ยว
คนสั่งอาหารนะคะแล้วก็ลงลงมาเนี่ยก็เจอนายช่างร้านทำฟันปลอมของเจปิโกะนั่นเองต่อมาก็มีพี่บอลเด็กเสิร์ฟนะคะที่วันนั้นเนี่ยเจปิโกะสั่งอาหารมาเจ๊คะ
อืม อืม
แล้วก็พี่ทองซักรีดนะคะที่เราพวกเราเนี่ยชอบเอาเสื้อไปซักบ่อยๆรวมถึงตีน้อยร้านชำด้วยเฮียเม้งกองถ่ายซึ่งอันเนี้ยเฮียเม้งกองถ่ายเนี่ยก็ใกล้ชิดกับนุ่นนะคะ
อืม อืม
แล้วก็พี่วินปากซอยเนี่ยเอออ้ำก็ใช้ไปทำข่าวบ่อยๆค่ะ
อืม ถูกต้อง
แล้วก็โชเฟอร์แท็กซี่บางทีพลอยก็ไปในวันที่ไม่อยากขับรถค่ะต่อมานะคะก็ยังมีเพื่อนพวกเราอีกสามคน
อืม
ซึ่งอยู่ในช่องตามนี้นะคะ
เจ๊มันเบี้ยวเจ๊ฉันมองไม่เห็น
เจ๊ อย่าขยับค่ะมีเจ พี่เอ็มปิ๊กแล้วก็พี่เซฟ
อืม
เนี่ยค่ะแผนผังแต่ละคนที่โดนไอ้คนนี้นะคะมันทำซึ่งก็เห็นได้ว่าแต่ละคนเนี่ยที่โดนนะคะจะเป็นคนรอบข้างพวกเราหมดเลย
ฉันว่าพวกเราอ่ะอยู่ในที่สว่างคนในที่มืดอ่ะคอยทำลายเราอยู่
ถูกต้องครับ ตอนนี้เราต้องสืบให้รู้ได้ว่า มันเริ่มต้นยังไงและมันจะจบยังไงนะครับ
แต่เรื่องแบบนี้มันก็พูดยากนะครับเราไม่รู้เลยอะว่าใครจะทำร้ายเราบ้างอะแล้วทำเพราะอะไร
อืม
ผมว่าของนี้ไม่ต้องมีเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับมันต้องเกี่ยวอะไรกับ พวกเราด้วยแหละฮะผมว่า
อืมผมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะก็คือ คุณเทมถูกทำร้ายแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยถูกทำร้าย ผมว่าฆาตกรโรคจิตเนี่ยต้องการที่จะทำร้ายผู้ชายที่อยู่ใกล้ๆตัวพวกคุณ
นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเจปิโกะ คุณตั้มแล้วก็คุณรุต อยู่ในอันตรายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ
ประธานโทษนะคะไอ้ที่ทุกคนวิเคราะห์อยู่นี่มันเกี่ยวกับผังนี่หรือเปล่าคะ
เกี่ยวค่ะ
เกี่ยว
เกี่ยว
เจ๊
ค่ะงั้นเจถือแป๊บนึง
ครับ
เพราะผังที่เจ๊ถือเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งหมดเลย
ใช่เนี่ยใช่ไหม
อืม
อืม เจ๊เจ๊ลองถืออย่างนี้สิ เนี่ยเนี่ยเออสองมือไม่ถือขึ้นไป
เจ๊อยากให้เจ๊ครับบังหน้าไว้ก่อนค่ะ
ซ้ายหน่อยค่ะซ้ายหน่อยค่ะ ขวานิดนึงขวานิดนึงค่ะเออเออลงมาหน่อยค่ะลงมาหน่อยอ่าโอเคตรงนั้นแหละค่ะเท่านั้นเลยนะคะ
มีรับราคาไหมครับเป้งยกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้
เจ๊คะใจเย็นค่ะ
รอเล่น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 
เมื่อกี้นะคะเจ๊เห็นมันคุยคนเดียวด้วยล่ะคะไม่เอาแล้วไม่เอาฉันกลัว ฉันไม่อยากทำอีกแล้วมันมากเกินไปฉันไม่อยากทำร้ายใครอีกเนี่ยค่ะมันคุยประมาณเนี้ย
โอ้โหเจ๊เล่ามาซะยืดยาวเจ๊ใส่ไข่ปะเนี่ย
ผมว่าฮะอย่างเงี้ยเราต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยก็ได้นะครับ
คุณตั้มคะ นี่มันแหวนน้องเทมนี่คุณตั้มถูกทำร้าย เจ๊ไขปริศนาทุกอย่างได้หมดแล้วค่ะ
เออนี่เทมแกไปไหนมา
แกมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกพวกเราปะ
แกมีอะไรจะสารภาพปะ
ก็ ไม่มีนี่
รักของฉันไม่มีตัวตนค้นหากันไป รักของฉันต้องลองสักครั้งให้รู้ยังไง รักของฉันไม่เคยจะมีสักทีไม่รู้เป็นแบบไหน แต่รักของฉันถ้ามันโชคดีก็ดีกันไป ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีและร้าย แต่ก็มีความหมายนิยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีและร้าย แต่ก็มีความหมายนิยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ สี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ